เจ้าไม้ขึ้นมาจากน้ำแล้วนะครับผม วันนี้มาพบกับครูตำรวจบอลพาเที่ยวครับมาแล้วครับนั่น
ผมเจ้าไหมครับอันนี้
มาชมเจ้าไม้ครับ
ดูผลงาน
โอ้โหเขาใหญ่ สมกับอยู่เขาใหญ่จริงๆกินหญ้าแค่นี้เองเหรอตัวเท่าตัวจังยักษ์ โอ้สูง170คักๆจริงๆดีเลยว่ะเอ้ย ยอมแล้ว ครับเทียบกับผมแล้ว เทียบกับผมนะครับทุกคนดูดิ170กว่าแล้วมั้งเนาะ
ยอดแสงว่ะ
โอ้ดูดิ มันอลังการมาก มาดู มันกำลังกินอาหารครับเดี๋ยวกวนมันครับ เฮ้ยมันยาวด้วยนะ จอดครับเชียว ครับมันไปขู่แล้วครับมันหวงหญ้า คนแปลกหน้าครับ มันใหญ่กว่ากระทิงอีกวะนี่ ตำรวจบอลเหลือตัวนี้เดียวเลยครับ คูมันคูมันคู เออ โอ้ไข่มันสวยมากเลย มันเจอคิงคองหรือยัง
เดี๋ยวแล้ว
อยู่ตรงไหน ตรงไหนอะ
อย่างใหญ่
อยู่ตรงไหน
ฟาร์มนี่ไงฟาร์มบนรวมอ่ะ ตรงหน้าฟาร์มที่พี่ถ่ายวิดีโอตรงไอ้ที่เขาปล่อยควายลงมา
ตรงไหน เออ
ผมเข้าไปดูแล้วคิงคอง อย่างสวยอย่างใหญ่เลย โคตรใหญ่คิงคอง
หางเกือบถึงดิน ว้ากอดซิลล่า โอ้โหขาจริงๆขามันใหญ่มากนะทุกคน
มันย้อนแสง ถ่ายไม่ได้
เป็นเท่าฝากระติก ไม้ ไม้ มาเร็วไม้ มันฟังรู้เรื่องหันมามองหันมองงอนงอนงอน ทุกคนต่อไปเราจะไปดูคิงคองกันนะครับ
แสดงว่าบน
ยังไม่เบิ่งเลย
เราไปเข้าทางนู้นดีกว่าปะอันนี้บ้านแกเลย ไปเข้าข้างหน้าไปเข้าตรงที่เขาจอด
ไปแล้วเด้อเจ้าไม้ เอาตัวเมียมาผสมเลย <laughs> หลังหักพอดีควายบ้านเราตัวเล็กไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปทาง
แสงย้อนแสง กินข้าวโพด ไปดูคิงคองดีกว่า ไปแล้วนะใช่ไหม มาดูควายเผือกกันนะครับกับพี่กวิน โอ้โหมันสีชมพูปิ๊งปิ๊งเลย โอ้โหอ้วนมาก ตัวเมียครับ ถ้าเอ๋ มันก็สวย บรรยากาศสองทางนะ นี่ไปดูลูกลุงเพชรกัน พ่อลุงเพชรเขาเขียนไว้ให้อยู่ มานี่เลยโอ้โหตัวเมียด้วย อย่างอ้วน ลูกสาวลุงเพชรครับผม เต็มกล่อง อันนี้ของคุณนายแต้ว เขาเขียนไว้ โอ้โห คุณนายเจียวด้วย นี่ มากันแล้วนะครับ เราจะมาเยี่ยมคอกเจ้าคิงคอง โอ้โห ตัวนี้อะไรนี่ทำไมใหญ่แท้ ควายตัวเมียทำไมใหญ่จัง ครับป้าจะพาไปดูเจ้าคิงคองครับ ไหน นี่เหรอ
จะถ่ายไหมคะ จะซูมไหมคะจะได้ลุกไม่แกลุก ฟัง
คิงคองเอ้ยกินหญ้า
ฟังเอ้ยลุก
คิงคองกินหญ้าโอ้โห โอ้โห
โอ้ลุกค่ะลุกโอ้ลุก
โอ้ใหญ่มาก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  ใหญ่มากเลยคิงคอง ใจเย็นๆใจเย็นๆ
กินไม่เก่งเขายากมาก
โอ้มันตัวใหญ่แท้ ดูทุกคนดูทุกคนทุกคนเทียบกับผม คิงคองตัวใหญ่มาก โอ้เด็กยักษ์ เขายังไม่ขึ้นเหลี่ยมเลยครับ16 เดือนใช่ไหมครับ15 16 เดือน
เมษาพฤษภา
เดือนเมษาแล้วครับ
เกิด1 เมษา
อ๋อเมษา
เกิด1 เมษา ประมาณ5 เดือน
17 เดือน โอ้ สวยงามสุดๆมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหตีนใหญ่มาก
ชอบหยอกคน
โอ้มันชอบคนถึงว่ามันลุกได้ยินเสียงคนมันลุกปุ๊บปั๊บเลย
นี่เสียงคนรีบลุกขึ้นมาเล่นกับเขาค่ะ
โอ้มันก็ยังเป็นเด็กอยู่ ดูคอมันครับ คอมันย่นมาก ดูดิมันจะโตอีกมากมายเลยนะครับเนี่ย โอ้โหตุ้ยนุ้ยจริงๆ ขนาดมันกินไม่เก่งนะครับ ป้าก็บอกมันกินไม่ค่อยเก่ง
กินเรื่อยๆ
ดูตูดมันไม่ตูดมันใหญ่มากโอ้โหกล้ามเนื้อมันมาตั้งแต่เด็กเลย โอ้หญ้ามันยังอยู่เหมือนเดิมอยู่เลย คล้องไม่กินอ่ะ กลางคืนก็เปิดไฟไว้ตลอดใช่ไหมครับ
จ้าเปิดไว้ค่ะ บางทีตัวไหนออกลูกออกอะไร
อ๋อออกทุกวันใช่ไหมครับ
ออกปล่อยค่ะ
แล้วน้องมันเอาไปไหนเขากินไปกันไหมครับหรือให้มันกินหรือถ้า
ไม่รู้ใครเอาไปบ้างอยู่นี่ไม่ค่อยกินแล้วแต่บางคนบางคนเขาก็ขอ
อ๋อ ใครมา ก็โชคดีไป
ใครมา ส่วนมาก คนในฟาร์มเขากินบ้างเขาก็กินบ่อยเหลือเกินบางวันสองสามตัว
ครับ
มันก็เบื่อ
ใช่
ฟาง
โหโคนหางหางดูตำแหน่งหาง สวยงามจริงๆ สายเพิ่มพันล้านบวกกับ สายหนุ่ม สายเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ต สายอุทัยกับสายอีสาน
เชิญเลยนะคะเดี๋ยวขอตัวไปเอาเจ้าเก้ามาอาบน้ำ
ครับผมครับ
เชิญเลยค่ะ
ผมถ่ายนี่เสร็จดีก็5 นาทีผมก็กลับแล้วครับ คิงของคิงของทำไมกล้ามเนื้อดีจังเลยโอ้โหยกสุดแขนครับ แข้งลูกขาคิงคอง คิงคองไปแล้วนะ คอมกินน้ำ เดี๋ยวถ้าเขาอายุ นั่นสีนี่ก็จะเต็มตัวนะฮะสีดำก็กลายเป็นควายสีดำฮะตอนนี้มันเป็นสีดอกเราอยู่ สีเทาๆอยู่ โอ้โหเจ้าไม้ให้ลูกสุดๆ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  ลูกตัวแรกเขาครับ ลูกตัวแรกยังขนาดนี้ตัวที่สามจะขนาดไหน กินเด้อ ไม่กลัวแล้วเด้อ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะหัวใหญ่นะ ไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปไม่กวนแล้วกินซะ